โรงเรียนสวงวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลหัวเสือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร บริหารโรงเรียนโดย นายชูศักดิ์มะปราง ผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม มีบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน ประกอบด้วย ผู้บริหารและครู สิบหก คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ภาษาจีน หนึ่ง คน และนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน จากโครงสร้างสายงานการบริหาร ส่งผลให้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานของโรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนในระดับประเทศ และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วย โรงเรียนสวงวิทยาคม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมภาพยนตร์สั้น
จะสู่ของสังคมนะคะก็คือ
ต่อต้านยาเสพติด
ก็คือสร้างมาจากเรื่องจริงเลยแล้วก็
จาก สำนักงานคณะกรรมการการ
เรื่องจริงเลยเหรอ
เรื่องจริงเลย
ศึกษาขั้นพื้น
อ๋อ
ก็คืออยากจะถึงเราจะไม่มีแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะไปทุจริตเขาค่ะก็คือสร้างมาจากใจเลยค่ะ
ฐาน
โอ
ก็คือถึงเราไม่มีเราก็ไม่ควรทุจริตแล้วก็เราก็ไม่ควรไปไป
้
ไม่ควรไปดูถูกเขา
ดูถูกไปบูลลี่คนอื่นด้วย
ของใครอ่ะเอื้อย ต้องมายุ่งของหนู พี่รู้นะว่าหนูไปขโมยมา รู้ใช่ไหมว่าการขโมยมันไม่ดี ถ้าพี่มีเดี๋ยวพี่จะซื้อให้หนูเอง
รางวัลดีเด่น โครงการประกวดคลิปวิดีโอ การพูดเชิงสร้างสรรค์ หัวข้อ คุณค่าของผ้าไทย
ในความภาคภูมิใจด้วยผ้าไทย
จากวุฒิสภา
ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคุณค่าผ้าไทย ถึงแม้ผมจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆ แต่ผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสนำเสนอและขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างสรรค์คุณค่าผ้าไหมไทย
งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ประกอบด้วย เหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น
ผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้หนูหมดอนาคตได้เลยนะ
หากย้อนเวลาได้ หนูจะไม่ทำแบบนี้อีก
เหรียญทอง การแข่งขัน เดี่ยวขิม เจ็ดหย่อง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เหรียญเงิน การแข่งขันอากาศยาน บังคับด้วยวิทยุ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด นครขอนแก่นเกม ได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลหญิง เยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบเจ็ด รอบคัดเลือก ตัวแทนภาคสาม นครขอนแก่นเกม แม้จะได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จอย่างมากมาย แต่สำหรับโรงเรียนสวงวิทยาคมแล้ว การได้เห็นลูกศิษย์มีความรู้ มีความสามารถ มองเห็นคุณค่าของตนเอง และเชื่อมั่นในศักยภาพที่ตนเองมี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้จะช่วยนำพาพวกเขาไปสู่โอกาสทางการศึกษาที่สูงขึ้น และประสบความสำเร็จต่อไป